ทำอะไร มีคนมาแอบทำอะไรครับผม
<laughs> ไม่ได้แอบนะแต่งสาวให้หอม
มีคนมาแอบทำความสะอาดต้นหอม ทำอะไรครับผม
แต่งสาวให้ต้นหอมค่ะ
แต่งสาวให้ต้นหอมนะครับ เคยได้ยินแต่เสียสาวที่ต้นหอม มาได้ยินแต่งสาวเอ้าไม่ได้เคยได้ยินเหรอ
มีด้วยเหรอ ว่าไปนั่นไม่เคยค่ะ
โอ้โห เพลงออกจะดัง
ตายแล้ว
เสียสาวที่สวนหอมอะไรนั่นนะ
เกิดไม่ทัน
นี่ครับผม วันนี้เราก็มาดูวิธีการตั้งต้นนะครับ ในการทำผักดองของคุณอภิรดีนะครับผม สาวผู้ไทยเมืองหนองสูงนะครับ
ตั้งต้น เริ่มต้น
เริ่มต้นก็คือทำอย่างนี้แหละครับผมต้นหอมที่เรา ทำการปลูกไว้นะครับ ปลูกไว้ตั้งแต่ ช่วงดำนานะครับ ต้นนี้ครับผมจำได้ ช่วงดำนาปลูก ไว้นะครับ ใส่กระถาง ชำไว้แค่3ต้นนะครับ3ต้นจริงๆ3ต้นเล็กๆนะครับ จนมาวันนี้นะครับ ผมดูสิครับ โอ้โห
แต่กลองมาเต็มเลย
พอเข้าหน้าหนาวนะครับเขาก็จะเต็มกระถางแบบนี้นะครับผม สวยงาม ต้นหอมหอมแบ่งนะครับผม
ที่จริงก็พอแบ่งอีกแล้วนะเนี่ย
อยู่มาตั้งแต่
เหมือน
เกือบ10ปีแล้วครับพันนี้นะครับผมขยายมาเรื่อยๆเราต้องขยายใหม่ทุกปีนะครับ
นี่ก็พอขยายอยู่
ในกระถางก็จะอยู่แบบนี้ เราก็ขยายไปเรื่อยๆเพราะว่า ขยายทำไมครับเพราะว่าทั้งปี เมนูที่เราทานทุกวันนี้นะครับ ขาดไม่ได้ก็คือต้นหอมนะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะทำลาบทำแกงทำต้มทำผัดได้ทุกเมนูเลยนะครับผมต้นหอมตำน้ำพริกตำแจ่วดอกก็นำไปผัดได้นะครับผม
เป็นดอกด้วยนะ เพราะว่าถ้าเขาแก่มากๆเขาก็จะเป็นดอก
นี่ต้นหอมถ้าแก่มากก็จะเป็นดอกให้เรารับประทานได้นะครับนี่ครับต้นหอมของเรา เมนูวันนี้เราจะทำอะไรครับผม
ไปทำผักดองค่ะ
นี่นะครับคนเก็บผักของเรา
ดองใส่กะหล่ำปลี
คนมาเก็บกะหล่ำปีของเรานะครับผมไม่ใช่ต้นหอมของเรานะครับ
<laughs>
คนมาทำความสะอาดให้นะครับอาทิตย์ละ1ครั้งนะครับผม
ต้องทำนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบเนี่ยใบเหลืองๆแบบนี้จะเยอะ
นี่
อันนี้ขนาดเราทำเพื่อให้ต้นโปร่งแล้วก็เก็บรักษาได้นาน
ทำเพื่ออะไรครับผม
อยู่กับเราได้นาน
อ๋อทำให้ต้นโปร่งและเก็บรักษาได้นานๆเป็นการทำความสะอาด
ๆ ใช่ค่ะ
ต้นหอมนะครับผม
ไม่ทำให้ต้นหอมเน่าเปื่อยง่าย เพราะว่าโปร่ง
นี่คือ เคล็ดลับวิธีการที่ทำให้ต้นหอมอยู่กับเราไปนานๆแล้วก็
ปลูกครั้งเดียว
มีทานตลอดปีและตลอดไปนะครับผมปลูกใส่กระถางนะครับผม กระถางเล็กๆนะครับผมกระถาง
ถ้าเขาเต็มมากๆเราก็แบ่งไปปลูกอีกได้นะคะ
นี้
ขยายได้เลย แต่ถ้าเราไม่ทำนี่คือเขาก็จะเน่า เพราะว่าพอเรารดน้ำเข้าไปแล้ว เขาจะแออัด ใบเขาก็จะเน่า ต้นเขาก็จะเน่าเหมือนกัน
ต้นหอมนะครับสวยงามถ้าเราตัดแต่ง เอาใบที่แห้งออกนะครับผม ต้องขยายทุกปี ถ้าไม่ขยายมันก็จะแก่ แล้วก็จะไม่ชอบฝนนะครับต้นนี้ถ้าโดนน้ำฝนก็จะเปื่อยเน่านะครับ
ชอบแดด
ชอบแดดจัดนะครับผมไม่ต้องพรางแสงให้นะครับจะสังเกตได้ว่า
ชอบแดดจัด
ในหน้าบ้านของหลายๆคนนะครับชาวบ้านหลายๆคนเขาจะกางร่มให้กระถาง ผักนะก็คือผัก